ก็กลับมาอยู่กับผมเช่นเคยนะครับ กับอาชีพเดิมเลยนะครับเฟนริวนะ วันนี้ผมก็จะเอาไปลงดันการ์ดกันนะครับ ซึ่งเป็น บางอาชีพไม่ผ่านนะครับ ดันเนี้ยผมบอกเลยว่ายากนะครับ เป็นดันการ์ดนะครับ ผมจะลงแค่ระดับ 8 นะครับ เพราะว่าเป็นระดับที่ผมเคยลงนะครับ ระดับอื่นผมไม่ได้ลงนะ เพราะว่าไปคนเดียวน่าจะยากนะครับ ว่าผมเล่นวาคิลี่ผมก็ลงแค่ระดับนี้นะครับ ระดับ 8 นะครับ ถ้าเป็นระดับ 9 นี้ยังไม่เคยลงนะครับ ผมจะไประดับ 8 แล้วกัน ผมบอกเลยว่ายากนะครับ บางอาชีพยากนะ ไม่ผ่านนะครับดันเนี่ย ขนาดวาคิลี่ยังยากเลยนะครับ อ่ะ มาลองดูกันนะครับว่า สายเลือดใหม่นะครับ น้องของไงสไนเราจะไหวไหมนะครับ มันจะยิงแบบชิวๆไหมนะครับ โอ้โห ได้อยู่นะครับเนี่ย เฮ้ย เอาเรื่อง ได้อยู่ครับ ระดับนี้เราจะได้ผงโนแลนอยู่ประมาณ 700 750 หรือ 760 ผง เอ้ย 760 ใบประมาณนี้นะครับ น่าจะ 760 ใบถ้าผมจำไม่ผิดนะ ผมเอาแค่นี้นะครับ อาทิตย์ละ 700 ประมาณเดือนหนึ่งเดือนกว่าก็ได้แล้วนะครับ ได้ลุ้นการ์ดบอสแล้ว ไม่จำเป็นต้องไปจ้างนะครับ เราลงเอาเท่าที่เราไหวนะครับ ถ้าเป็นด่าน 9 นี้ยากเลย ยากนะครับ ผมบอกไว้เลยตรงนี้เลยยาก ลงแค่ 8 ก็พอนะครับ ลงแค่ 8 นี้ชิวๆเลยนะครับ ผ่านสบายนะ เนี่ยดูเห็นไหมผมยิงแป๊บเดียว ชิวๆเลยนะครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหลบไฟด้วยนะครับ มีการ์ดดูดเลือดนะครับเนี่ย ผมก็เลยไม่ได้ค่อยเปลือง ยาเท่าไหร่ แต่โดนไอ้นี่ด้วยอะ อุกกาบาตด้วยแฮะ อย่าเข้าไปเพื่อน ยังเป็นน้ำแข็งอยู่ โอ้โห ได้อยู่นะครับ ผมจะกดแค่2 skill นี้เท่านั้น เรามี skill ดูดเลือดอยู่นะครับ แต่ผมยังไม่ได้ใช้นะ ต้องใช้ตอนที่จำเป็นจริงๆนะ skill ดูดเลือด เฮ้ย ผมต้องนอน ไม่ทันแล้ว จบแล้วทีนี้ วัวไฟ โอเค ได้อยู่นะครับ เนี่ย กดแค่2 skill นี้ก็พอ skill อื่นไม่ต้องกด โอ้โห ยิงโคตรโหด บอส ไม่รู้ผมโดนอะไร โดนอะไรอะเพื่อน เอ้า ผมไปหลงกด เน็ตเคเอ้ย ออกคือล่างเพื่อน โอ้ย ผมไปหลงกดไอ้เนี่ย ผมไปเดินผ่านแล้วผมไปได้การ์ดไอ้เนี่ยมา <laughs> โอ้โห โดนสะท้อนแร่ผมรอบนี้ มันมีสะท้อนออกมาด้วย เรียบร้อยแล้ว มานาลีไม่ทันนะ เฮ้ย มันทำไมมันไม่โดนสะท้อนอะ มาปกติผมจะโดนสะท้อนนะครับ ตัวเมื่อกี้ เป็นรูปดาบอะ รอบนี้ไม่โดนสะท้อน ง่ายครับ แป๊บเดียวจะจบแล้ว เห็นไหม ยิงแป๊บเดียว ผมเชื่อเลยว่าทุกคนต้องผ่านได้นะครับ ทุกคนต้องผ่านได้เพราะว่ามันง่าย ไม่โดนไฟนี่หว่าเพื่อน สุดท้ายแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะมาเปิด status เปิดของเปิดอะไรให้ดูแล้วกัน เห็นไหมผ่านแล้ว อันนี้คือผมลงไปรอบหนึ่งแล้วนะครับ ผมคิดว่ามันจะลงไม่ไหวนะ แต่ง่ายจัดเลยเปิด auto เลยนะครับเนี่ย <laughs> status ก็เหมือนเดิมนะครับ ผมจะลงเป็น DEX ตันนะครับ แล้วก็ลง AGI เพราะว่าทำไมผมถึงลง AGI กับวิทมันจะไป combo กับการ์ดนะครับ การ์ดใบนี้ การ์ดใบนี้นะครับ ทุกๆ 12 AGI เราจะได้โจมตีปกติ 0.5 นะครับ เป็นการ์ดแมลงวันใบนี้นะครับ แมลงวันดาวนี่นะครับ ส่วนอีกอันที่ผมลงวิทนะครับ เป็นประดับ เป็น การ์ดประดับนะครับ ทุกๆ 15 วิเราจะได้ crit damage เป็นการ์ดใบนี้ครับ ประมาณนั้นนะครับ ส่วนอาวุธผมก็ใส่เป็นการ์ดดูดเลือดกับการ์ดไอเพิ่ม damage 15% นะครับ ที่เหลือก็เพื่อนๆก็คุ้นตากันนะครับ ออฟเป็น crit damage อันนี้เป็น pen นะครับ ออฟนี้ ไกเสื้อเป็น INC รองเท้าเป็น crit damage นะครับ ประดับตัวนี้ผมได้ทั้ง crit damage ทั้ง INC ทั้ง โจมตีปกติทั้งยิงไว 2.5 นะครับ แต่ข้างล่างไม่มีผลนะ อันนี้เป็นสำหรับสายตีใกล้ ผมแค่เอา 3 status นี่นะครับดีมาก ส่วนฝั่งขวาผมก็เป็น crit damage ทั้งตัวเลยนะครับ ไหม crit damage ทั้งตัวเลย สุดท้ายเป็น เอาเป็น INC 3 แล้วก็ยิงไว rune นะครับ rune มันบังคับเลยนะ ต้องหาแถว 2 ทุก rune ต้องมีแถว 2 นะครับ ทุก rune ต้องมีแถว 2 นะ ถ้าอยากแรง ทุก rune ต้องมีแถว 2 ถ้าอยากแรงนะครับ มันจะทำให้เราได้เป็น rune 77 มันจะแรงขึ้นมา 2 เท่า ต้องเป็น rune 77 เท่านั้นนะครับ ผมลองแล้ว 67 ไม่ไหวนะ กากเลย ถ้าเป็น 77 นี่โหดมาก มันบังคับเราเลยนะครับ นะ ตัวนี้แฟร์อยู่ 100 นะครับ ATK อยู่ 3,800 ใครสนใจตัวนี้ก็ไปดูในเพจได้นะครับ เป็น rune 77 skill ก็ มันมี skill buff อยู่ 2 skill skill นี้นะครับ แล้วก็ skill นี้ buff นะ skill นี้จะเป็น skill ยิงกระจาย เราต้องวางพื้นก่อนมันจะยิงกระจายนะครับ อีก skill ก็เป็น skill นี้ อันนี้จะเพิ่มเลือดให้เราด้วยนะครับ เอาไว้กดตอนจำเป็นนะ เดี๋ยวผมจะลองกดให้ดูปุ๊บ เห็นไหมมันจะเพิ่มเลือดขึ้นมา 200,000 ปกติเราจะกดได้แค่ 2 ครั้ง แต่ถ้าเราอัพอาวุธของเฟนเร็วขั้นสุดเราจะได้เพิ่มมาอีก 1 เป็น 3 นะครับ เรากดรัวๆได้ 3 ครั้งเลย 1 2 ไม่ต้องรอมันคูไม่ต้องรอมันรีนะ เรากดเลย เห็นไหมเรากดเลย แล้วเราก็จะหายตัวไปนิดแวบหนึ่งอะ ประมาณนั้นนะครับ คลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ นะ เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ